ครับตอนนี้เรามาหน้างานของ แพลน MB-01 นะครับของกำนันวิชัยนะครับที่อำเภอประโคนชัยนะครับ นี่เลยภาชีวัสดุ ก่อสร้างนะครับ
ครับและนี่ก็คือหน้าไซต์งานที่ประโคนชัยนะครับของกำนันวิชัยนะครับ ชุด Plant MB-01 Full Option นะครับมีสกรูปูนด้วยนะครับทีมช่างเรามาติดตั้งหน้างานนะครับสามคนนะครับชุดนี้ ตรงนี้เลยก็คือช่างไผ่นะครับก็คือจะเป็นคนที่คอยเก็บรายละเอียด แพลนทั้งหมดนะครับผมเก็บรายละเอียดเพื่อให้ เรียบร้อยนะฮะ ส่วนงานเหล็กนะครับจะเป็นช่างพันนะครับที่รับผิดชอบอยู่นะครับหน้าไซต์งานนะครับอีกคนนึงนะครับก็คือจะเป็นส่วนของงานระบบนะครับก็คือช่างมอสนั่นเองนะครับผม ดังนั้นทุกครั้งที่เราส่งแล้วก็ติดตั้งนะครับจะมีทีมช่างชำนาญการไปด้วยเสมอนะครับลูกค้าปรึกษาได้นะครับผมหน้างาน
หนึ่งไม่ทำงานอย่างนี้นะครับเคลียร์สถานะมันที่สองก่อนนะครับเคลียร์ก่อนแล้วก็กดหนึ่งก่อนเนี่ยครับแล้วก็ กดหยุด สามถ้าไม่ทำงานสถานะมันค้างอยู่กดสี่ นะครับส่วนห้านี่ กดทีเดียวแล้วก็ปิด เอาไว้สั่น สวัสดีครับผมนิรันดร์ TMC นะครับผมวันนี้ผมมาติดตั้งแพลน MB-01 ที่ ภาชีวัสดุก่อสร้างนะครับก็คืออำเภอประโคนชัยนะครับของกำนันวิชัยนั่นเองครับชุดนี้จะเป็นชุดที่มีสกรูปูนด้วยนะครับแบบ full option นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันครับเดี๋ยวมา test run ด้วย ตรงนี้จะเป็นตู้ control นะครับตรงนี้จะเป็นตู้น้ำนะครับผมตู้ control เนี่ยตัวนี้จะเป็นสกรูปูนนะครับตรงนี้จะเป็นสายพานนะตรงนี้จะเป็นอ่ามอเตอร์สั่นนะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดู เปิดเลยนะครับ เห็นจอด้วยนะครับ ทำงานนะครับ โอเค เรา test ที่สายพานก่อนเลยนะครับสายพานแบบ manual นะกด สายพานก็ไหลแล้วครับ กดปิดก็ stop นะครับสายพาน สังเกตที่ไฟสถานะนะครับมันสำคัญตรงนี้มอเตอร์สกรูครับ ตอนนี้สกรูก็จะหมุนอยู่นะครับเดี๋ยวเราไปดูสกรูกัน นี่นะครับสกรูก็จะทำงานอยู่นะครับ ชุดโหลดเรียกว่าชุดโหลดปูนนะครับชุดโหลดปูนก็จะมีที่ยืนด้วย เอาไว้สำหรับวางพาเลทปูนถุงนะครับผมแล้วก็ หย่อนไปที่ตัวถังรับปูนนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็จะโหลดปูนขึ้นไปด้านบน มาดูที่ตู้นะครับ ตู้ก็จะมีไฟสถานะบอกนะครับ ว่าสกรูปูนทำงานอยู่นะครับผมแล้วก็หยุด เราก็กด stop ไฟก็จะหยุดนั่นเองนะครับผม สายพานเห็นไหมฮะ ไฟทำงาน ถ้าหยุดทำงานก็ stop นะครับผมจ็อกก็เหมือนกัน ส่วนตรงนี้จะเป็นตู้น้ำนะครับตู้น้ำ timer ดูคลิป ย่อยที่ผมทำไว้ให้ได้นะครับผมตอนนี้คืองานติดตั้งก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราส่งมอบเรียบร้อยแล้ว